การตรวจทางเวชศาสตร์เชิงป้องกัน จึงเน้นการตรวจสุขภาพเชิงลึก เพื่อที่เราจะหาความผิดปกติที่จะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บในอนาคต สวัสดีค่ะ หมอโบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์ป้องกัน RevitalLifeCenter โรงพยาบาล Phyathai 1 ค่ะ Revital คือการทำให้มีชีวิตใหม่ มีพลังใหม่ ทำให้สดชื่นกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าแก้ไข การตรวจทางเวชศาสตร์เชิงป้องกัน จึงเน้นการตรวจสุขภาพเชิงลึกถึงระดับเซลล์ เพื่อที่เราจะหาความผิดปกติ หาความเสื่อมแก่ที่จะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บในอนาคต ที่ศูนย์เวชศาสตร์ป้องกัน Revitalife เรามีการให้บริการการตรวจสุขภาพเชิงป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจระดับสมดุลฮอร์โมน การตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง การตรวจวัดระดับวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ การตรวจสมดุลจุลินทรีย์ การตรวจกรดอินทรีย์ในปัสสาวะ การตรวจความสามารถของเม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันหรือ เอ็น เค Cell การตรวจดูรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ Testing การตรวจหาสาเหตุของโรคอ้วน การให้วิตามินบำบัดหรือการดริปวิตามิน การตรวจหาสารพิษโลหะหนักสะสมในร่างกาย เรียกได้ว่าเป็นการดูแลก่อนการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ เพราะเป้าหมายสำคัญเราอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ เรียกได้ว่ามีสุขภาพดีจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วมาพบกันที่ศูนย์เวชศาสตร์ป้องกัน RevitalLifeCenter โรงพยาบาล Phyathai 1 นะคะ